ขอ โอเค เสียงใสแจ๋วมากนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะเผื่อใครยังไม่รู้จักนะคะ Nest AF9 นะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะเผื่อใครที่เห็นกันวันแรกนะคะ รู้จักกันแล้วจำหน้ากันไว้นะคะเจอที่ไหนทักกันได้นะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นเพลงของ Nest ค่ะซิงเกิลแรกของ Nest นะคะ ชื่อว่าเพลงแห่งหัวใจค่ะ ตอนนี้ก็ปล่อยไปตามคลื่นต่างๆ ทาง YouTube แล้วก็ทางช่อง True Music นะคะ สามารถกดดาวน์โหลดแล้วก็กดฟังได้เลยค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะเขาเตรียมเพลงเร็วมาแล้วใช่ไหมคะ เพลงมันนี่ก็มีมาเหมือนกันค่ะ เมื่อกี้ยังไม่ค่อยเข้ากับ feel และยังไม่ค่อยเข้ากับบรรยากาศใช่ไหมคะ วันนี้เตรียมเพลงมาค่ะ เป็นเพลงสากลเป็นเพลงสากลนะคะ ที่มีเนื้อไทย เอ๊ะ ยังไง แต่เป็นเพลงของรุ่นพี่ AF ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ให้จังหวะนะคะ แต่ขอบคุณจริงๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปมันพร้อมๆกันเลยค่ะ Come on!